สาวๆเคยเป็นกันไหมคะ รอบเดือนมาทีไรมีกลิ่นเหม็นมากจนขาดความมั่นใจ แล้วสาเหตุของกลิ่นเหม็นแบบนี้เกิดได้จากอะไรบ้าง มาฟังกันค่ะ จริงๆแล้วเลือดประจำเดือนไม่ได้มีกลิ่นนะคะ แต่ที่เรารู้สึกได้ว่ามันมีกลิ่นแรงเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียมาสัมผัสกับเลือด จึงทำให้เกิดกลิ่นเฉพาะตัวได้ค่ะ แต่ถ้ามีกลิ่นที่เหม็นรุนแรงมากจนรู้สึกว่ามันผิดปกติอาจเกิดได้จากการติดเชื้อ เช่น ติดเชื้อแบคทีเรียจะมีกลิ่นที่เหม็นคาวปลารุนแรงมาก ติดเชื้อราจะมีกลิ่นเหม็นอับ ร่วมกับมีตกขาวข้นๆคล้ายคราบนมบูด ติดเชื้อพยาธิในช่องแคบจะมีลักษณะกลิ่นที่เหม็นรุนแรง มีตกขาวสีเขียวอมเหลือง มีอาการคันและมีฟอง หรือบางทีกลิ่นเหล่านี้อาจเกิดจากที่เราไม่ยอมเปลี่ยนผ้าอนามัย ใส่สะสมลากยาวทั้งวันจนเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ก็เป็นต้นเหตุในการเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ค่ะ ดังนั้นถ้าประจำเดือนมีกลิ่นที่รุนแรงมากเกินไปร่วมกับมีอาการผิดปกติ เช่น คัน แสบ และมีตกขาวสีเพี้ยน แบบนี้ไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ ควรรีบเข้าพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียด และทำการรักษาที่ถูกต้องค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดใจ กดแชร์ กดติดตามช่องหมอพร NONGThailand แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ